กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์ และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปู่คุณย่า สาธุค่ะ วันนี้ก็ได้มือกล้องนะคะ คุณปู่ดูแลการถ่ายทอดให้นะคะ สาธุนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้เราก็ได้ทำกิจวัตรนะคะ ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเข้าสู่รายการปฏิสันถารด้วยธรรม เพื่อความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ ที่สำนัก ท่านอาจารย์ก็เน้นย้ำนะคะ ให้พวกเราเป็นผู้ที่มีความสามัคคีนะคะ ก็ เช้าๆเราก็มาทำกิจร่วมกันที่ศาลานะคะ มาฟังธรรมสะสมกุศลนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ครูวิชาก็สะสมกุศลด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน นะคะ ขอแชร์ก่อนนะคะ เมื่อเรามาพบกันแล้วนะคะ เราก็ ให้ กัลยาณมิตรของเรา ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ติดตาม เฟซท่านอาจารย์ธัญรัตน์อยู่ก็จะได้ยินได้ฟังธรรมไปพร้อมๆกันกับพวกเราที่ที่ศูนย์แห่งนี้นะคะ ก็จะได้ช่วยกัน แชร์ธรรมะด้วยนะคะ ครูพระเจ้าก็ขอ แชร์ก่อนนะคะ สะสมกุศลให้ธรรมะเป็นทาน ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกัน แชร์ด้วยนะคะ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะคะ เราก็สะสมกุศลทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะได้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อเวลาที่เราประพฤติปฏิบัตินะคะ บุญนี้ค่ะ ที่เราได้ทำไว้แล้วเนี่ยค่ะ จะสนับสนุนให้เราเนี่ย ปฏิบัติได้อย่างสะดวกราบรื่นนะคะ เพราะว่ามี บุญเนี่ยเป็นกำลังนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อ รักษาและก็สืบทอดพระพุทธศาสนาทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ก็ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณปู่คุณย่าสบายดีไหมคะ สบายดีนะคะ ก็เราก็มาฟังธรรมกันนะคะ ในวันนี้ คุณครูพี่ช่อนะคะก็ได้นำพระสูตรนะคะจากหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้น ภาคที่สองนะคะโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะนำเป็นมาเป็นหลักสูตร นักเรียนครูวิปัสสนาสมาธิปีสองนะคะ วันนี้พูดถึงหมวดผัสสะนะคะผัสสะหก ค่ะ เราก็มา มาฟังกันนะคะว่า ผัสสะนี่คืออะไรพระองค์ตรัสไว้นะคะว่าเป็นยังไงนะผัสสะเนี่ยเรามา ค่ะมาฟังพระสูตรกันนะคะเดี๋ยวครูพิเชาจะอัญเชิญพระสูตรให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะคะจะได้ชื่นใจนะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวง ภาษาไทยเล่มที่สิบเอ็ดสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค หน้าที่สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบข้อที่สามร้อยสี่ถึงสามร้อยยี่สิบห้า หมวดหกปาสาทิกสูตร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายธรรมมีประเภทละหกละหกที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกันพึงสังคายนา ไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมากเพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หมวดผัสสะหก หนึ่ง จักขุสัมผัส ความถูกต้องอาศัยตา สอง โสตสัมผัสความถูกต้องอาศัยหู สาม ฆานสัมผัสความถูกต้องอาศัยจมูก สี่ ชิวหาสัมผัสความถูกต้องอาศัยลิ้น ห้า กายสัมผัสความถูกต้องอาศัยกาย หก มโนสัมผัสความถูกต้องอาศัยใจ เราก็มา เรียนรู้กันนะคะว่าพระองค์ตรัสในหมวดนี้นะคะหมวดของผัสสะ ที่ครูพี่ช่อได้อ่านมาตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นอายตนะนะคะ อายตนะภายในภายนอก แล้วก็หมวดวิญญาณนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหมวดของผัสสะ เมื่อ เรามีตาใช่ไหมคะ ร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรประกอบด้วยอะไรบ้างคะ คุณย่ารู้ไหมคะ ค่ะ อ่า ค่ะ ในหมวดนี้ก็คือ เรา เราพวกเราเนี่ยมีตาใช่ไหมคะ มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจใช่ไหมคะ ซึ่ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เนี่ย ตาเนี่ยเป็นรูปไหมคะ เป็นรูป หูก็เป็นรูปใช่ไหมคะ จมูกก็เป็นรูป ลิ้นเนี่ยก็เป็นรูปกายเนี่ยเป็นรูป มีหน้าที่ เสื่อมสิ้นสลายไปใช่ไหมคะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่เอ๊ะทำไมถึงจะกระทบสัมผัสได้ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่า มีวิญญาณจากจากเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ที่คุณครูพี่ช่อได้อ่านไปนะคะ ก็คือมีวิญญาณเนี่ยมาอาศัยตา ไปกระทบกับรูปใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เกิดเกิดผัสสะเกิดการกระทบกันเข้า เพราะว่ามีวิญญาณมาอาศัย คือตาเนี่ยเป็นที่อาศัยของวิญญาณ เพื่อที่จะ ไปกระทบสัมผัสกับรูปภายนอกใช่ไหมคะ ตาเนี่ย อันเนี้ยเป็น อายตนะภายใน เป็นรูปภายใน ส่วนของบุคคลอื่นเนี่ยก็เป็นภายนอกใช่ไหมคะ เมื่อมีวิญญาณ วิญญาณทางตาเนี่ยค่ะ มาอาศัย ถูกต้องกระทบ ก็มากระทบ กับ ตาของเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นอายตนะภายใน คือมีหน้าที่ กระทบสัมผัสเท่านั้น ถ้าเรา ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะ เราก็จะยึดว่าเป็นเราเห็น เป็นเราเนี่ยได้กระทบสัมผัสใช่ไหมคะ เนี่ยเราจึงต้องมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้ได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริง ว่า แต่ละอย่างเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขา ถ้าเรารวบไว้เนี่ย เราก็จะยึดใช่ไหมคะ พอยึดแล้ว พอได้สิ่งที่ไม่น่าพอใจก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ นี่แหละ เราถึงต้องมาเรียนรู้ไงคะว่า พระองค์ตรัสไว้ว่าอย่างไร พระองค์แยกออกมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ปะปนกัน ถ้าเราคิดว่าตาเนี่ยเป็นของเรา เราก็จะต้องคิดว่าการได้เห็น เนี่ยก็เป็นเราเห็นใช่ไหมคะ เมื่อได้เห็นสิ่งที่ดีก็โอ้ยพอใจ ใช่ไหมคะได้เห็น เห็นรูปที่น่าพอใจก็มีฉันทะราคะเลยก็ยินดีพอใจเกิดภพอีกไหมคะ เกิดภพอีก ถ้าได้เห็นสิ่งที่ ไม่น่าพอใจก็ไม่อยากได้ ขัดเคืองใจได้ภพไหมคะ ได้ภพได้ภพที่ไม่ดีด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะเราจึงต้องมาเรียนรู้นะคะว่า พระพุทธองค์ตรัสว่าเนี่ย จักขุก็คือตาเนี่ย มันมีหน้าที่ คือกายเนี่ยมันคือกรรมเก่าใช่ไหมคะตาเนี่ยก็คือเป็นวิบากของกรรมเก่า ก็คือเป็น ที่จะต้องมีตาแล้วก็วิบากที่จะต้องได้รับกระทบสัมผัสใช่ไหมคะเราห้าม วิญญาณให้ไป วิญญาณทางตาเนี่ย ไม่ให้ไปเกิดที่รูปไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกฝึกจิต ให้ไม่ยึดเนี่ยได้เพราะว่าพระองค์ตรัสไว้แล้วนะคะว่าให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีสติ มีสัมปชัญญะนะคะ พอเราเห็นรูปเนี่ยพระองค์ก็ให้เราเนี่ยมีสติเลยค่ะมีสตินึกมาที่กาย เมื่อมีสติ เราก็จะมี สัมปชัญญะความรู้สึกตัวอยู่ขณะนั้นนะคะ ต้องเห็นความเป็นจริงในขณะนี้เลยเราน้อมมาปฏิบัติขณะนี้เลยนะคะเพราะว่าเนี่ยที่เราปฏิบัติประกอบมันมีสิ่งที่ประกอบกันก็คือมีรูปกับนามใช่ไหมคะ รูปคืออะไรคะ รูปคือสิ่งที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เนี่ย จับต้องได้ไหมคะลองจับดูสิคะ จับได้ไหมคะ เนี่ยรูปเนี่ยจับต้องได้ แล้วนามจับได้ไหมคะ
ไม่ได้
จับไม่ได้ แล้วเราอยู่กับอะไรคะทุกวันนี้ ถ้าเรามีสติอยู่กับรูปเราก็จะเห็นความจริงใช่ไหมคะ มีสตินึกมาที่กายเนี่ย ถ้าเราเห็นความจริงในปัจจุบันก็คือเห็นกายอยู่เป็นปัจจุบัน ก็คือให้มีสติตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะคะให้มีสติอยู่ที่กายนึกถึงกาย แล้ว พอเราเห็นรูปภายนอกเนี่ย ก็คือรูปเหมือนกันกับเรานี่แหละ เสมอกันโดยความเป็นธาตุใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปเกิดความ เห็นรูปแล้วชอบใจ ชอบใจนี่เป็นอะไรคะ มัน มันเป็นกิเลสใช่ไหมคะ มีฉันทะราคะและ มันเป็นนาม เราต้องกลับมาที่กายไหมคะ กลับมาที่กายก็คือความจริงเนี่ยรูปมันชอบไหมคะ รูปมันได้ชอบรูปนั้นไหม รูปมันรู้เรื่องไหมคะ ว่ามันชอบรูปนั้น แต่ทุกวันเนี่ยที่ที่เรามีความทุกข์มีความเศร้าใจเนี่ยเพราะเราเห็นผิดใช่ไหมคะ เราเห็นผิด เราคิดว่า สิ่งนั้นอ่ะมันรู้เรื่อง เราคิดว่าเออเนี่ยเป็นเราใช่ไหมคะ อันนั้นของของเรา อันเนี้ยก็เป็นเรายึดหมดเลยใช่ไหมคะยึดทั้งภายในทั้งภายนอก เราก็จะต้องมีภพชาติอีกเราก็จะต้องทุกข์อีก ถ้าเราไม่เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่แยกออกมาแต่ละอย่างว่ามันไม่ปะปนกัน ตาก็คือรูป การที่ ถูกต้องกระทบสัมผัสน่ะมันเป็นสิ่งที่ จะต้องได้รับอยู่แล้ว แต่ว่าพระองค์ให้เรา มีสติมีสัมปชัญญะ เพื่อที่จะได้เห็นสัจจะความจริงก็คืออบรมสอนจิตตนเองนะคะว่า รูปเนี่ย มันไม่ได้รู้เรื่องอะไรรูปมันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ถ้าเราเห็นรูปแล้วเราเกิดพอใจปุ๊บเราจะสอนมันว่าไงคะ เห็นผิดแล้วใช่ไหมคะ คือความเห็นผิดแล้ว เนี่ย รูปเนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยรูปเนี่ยมันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เมื่อถูกต้องกระทบสัมผัสแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ไปยินดีพอใจเนี่ย ก็กลับมาที่ที่รูปเนี่ยค่ะว่ารูปเนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มันมีหน้าที่ที่จะต้องเสื่อมสิ้นสลายไปเท่านั้น ไม่ว่าจะถูกต้องกระทบสัมผัสอะไรก็ตามแต่ รูปเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือถ้าเราเห็นกายอยู่เนี่ย มันจะแยก แยกรูปแยกนาม เราให้เราเนี่ยมนสิการอบรมสอนจิตตนเองอยู่อย่างนี้ บอกตนเองซ้ำๆนะคะจนกว่า จนกว่ามันจะ มันจะเห็นตามความเป็นจริงก็คือจะเกิดวิชาขึ้นมา ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันอย่างนี้มีความรู้สึกตัว นะคะมีสติมีสัมปชัญญะ เห็น เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันก็คือ มีความรู้สึกตัวอยู่มีสตินึกมาซ้ำๆนะคะจะนึกครั้งเดียวไม่ได้ต้องนึกบ่อยๆนึกมาที่กายเนี่ยค่ะเมื่อเกิดสัมปชัญญะเห็นกายเป็นปัจจุบันเนี่ยก็อบรมก็สอนจิตตนเอง ว่า รูปมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ไม่ว่าเราจะถูกต้องกระทบสัมผัสอะไรเนี่ย ก็ตามแต่มันคือสิ่งที่จะต้องกระทบ แต่รูปเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไร รูปมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไปพระพุทธเจ้าตรัสแล้ว ว่ารูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป รูปเนี่ยก็ไม่ใช่เราใช่ไหมคะถ้าเป็นเราเราจะต้องบังคับบัญชาได้ใช่ไหมคะไม่ให้มันเสื่อมได้ไหม เราจะต้องควบคุมได้แต่นี่มันเป็นอะไรที่บังคับบัญชาไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะความที่เราเห็นผิดเรารวบไว้หมดเลยพระองค์ก็มาแยกให้เราเห็นนะคะว่า ตาเนี่ย คือรูป รูปทั้งภายในทั้งภายนอกอ่ะของเราก็มีตาใช่ไหมคะบุคคลอื่นภายนอกเนี่ยก็มีตาเหมือนกัน แล้วพอมีตาแล้วมีวิญญาณมาอาศัยก็จะต้องถูกต้องสัมผัสกระทบสัมผัสเป็นธรรมดาใช่ไหมคะเพราะว่ากายนี้คือกรรมเก่าเนี่ยพระองค์ก็ให้เรามีสติอยู่ที่กาย มีความรู้สึกตัวอยู่เป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะแล้วก็อบรมสอนจิตตนเองอยู่อย่างนั้น ว่ารูปเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรรูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ทำซ้ำๆให้มีความเพียรค่ะมีความเพียรมีสติที่จะนึกมาที่กายบ่อยๆมีความรู้สึกตัวอยู่เป็นปัจจุบัน เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันขณะนั้นนะคะก็อบรมสอนจิตตนเอง ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปเนี่ย มันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป มันไม่ได้รู้เรื่องอะไรมันไม่ได้อยากได้อะไร เห็นคนตายไหมคะ คนตายอยากได้ อยากได้ลูกอยากได้สามีไหมคะ คนตายก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเหมือนกันกับเรานี่แหละ แต่เขาไม่มีวิญญาณใช่ไหมคะต่อให้กระทบสัมผัสก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรต่อให้ใครจะจับยกไปตรงไหนนะคะถึงแม้เอาไฟเผาเขาก็ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้า เราแยกออกมาตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ารูปเนี่ย มันไม่ได้รู้เรื่องอะไร มันไม่เคยอยากได้อะไร เพราะว่ามีวิญญาณนั้นอะ มาอาศัย ที่จะต้องถูกต้องกระทบ มีตาแล้วก็มีวิญญาณมาอาศัยจึงเห็นรูปเห็นรูปภายนอกได้ใช่ไหมคะไม่ใช่เราพระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่า เนี่ยไม่ใช่เรา ไม่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป วิญญาณเขาก็ทำหน้าที่รู้แจ้ง เนี่ยแยกแต่ละอย่างออกมาไม่ปะปนกันเราก็จะเห็นความจริงว่า เนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเป็นเราได้เลย ให้เรามีสติมีสัมปชัญญะ อยู่กับกายเป็นปัจจุบันนะคะมีสตินึกมาที่กายก็จะมีความรู้สึกตัว เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันขณะนั้นแหละค่ะก็อบรมสอนจิตตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปเนี่ย มันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เห็นกายเป็นปัจจุบันนะคะ ต้องเห็นกายเป็นปัจจุบันต้องมีสัมปชัญญะอยู่ขณะนั้นเนี่ย การมนสิการนั้นน่ะจึงจะไม่เป็นสังขารปรุงแต่ง นะคะไม่สร้างภพสร้างชาติแต่จะทำให้สิ้นภพสิ้นชาติเพราะว่ามีความรู้สึกตัวอยู่ขณะนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ยึดว่ากายเนี่ยเป็นเราไม่ได้ยึด ไอ้ นามอย่างอื่นเนี่ยว่าเป็นเรา เพราะเรามีสติมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเนี่ยก็ไม่มีรูปร่างใช่ไหมคะ ก็ยึดเป็นเราไม่ได้ รูปเนี่ยมันจับต้องได้ก็จริงแหละแต่รูปเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่ายังไงรูปเนี่ยมันก็ต้องเสื่อมมันก็ต้องสลายจะยึดเป็นเราได้ไหมคะ ถ้ายึดก็เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่เชื่อพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ เรามีความเห็นผิด เราต้องทำตัวเองเนี่ยให้มีความเห็นถูกด้วยการที่ มีสตินึกมาที่กายน้อมนำทำตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า รูปเนี่ยไม่ใช่เรารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป อบรมสอนจิตตนเองอยู่แบบนี้ในทุกๆวันไม่ว่าเราจะ ทำการงานหรือทำอะไรกระทบกับสิ่งไหนก็ให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทันทีเลยว่าพระองค์ให้เรามีสตินึกมาที่กาย แล้วก็นึกถึงพระธรรมที่พระองค์ พระพุทธองค์ทรงตรัสนะคะว่ารูปเนี่ย มันไม่ได้รู้เรื่องอะไร มันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไปอ่ะสมมติว่า เราเห็น อะไรที่แบบมันมันน่าพอใจเห็นปุ๊บ เราชอบปั๊บเลยอย่างเงี้ยเห็นผิดไหมคะ เห็นผิดต้องทำยังไงคะ ต้องมีสติกลับมาที่กาย แล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์ตรัสว่า รูปเนี่ย มันไม่ได้รู้เรื่องอะไรรูปมันไม่ได้ชอบใช่ไหมคะ รูปมันไม่ได้ชอบรูปมันไม่รู้เรื่องอะไรรูปมันมีหน้าที่แค่เสื่อมสิ้นสลายไปแล้วอะไรไปชอบ มีกิเลสมีตัณหาใช่ไหมคะ มีตัณหาจะสร้างภพไหมคะ สร้างภพต้องมีต้องมามีขันธ์ห้าอีกแน่ๆเลยถ้าไปชอบปุ๊บเนี่ยหรือว่าไม่ชอบเนี่ยต้องมีขันธ์ห้าอีกแน่ๆเราต้องนึกถึงคำสอนเราต้องกลัว กลัวภัยในการเกิด กลัวภัยในวัฏสงสารว่าถ้าเกิดมาแล้วมันก็ต้องมามีทุกข์แบบนี้อีกน่ะ เบื่อไหม เพียงพอไหม เพียงพอที่จะเบื่อหน่ายไหม นะคะ ต้องอบรมสอนจิตตนเองอยู่แบบนี้ ต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ วันนี้อย่างนี้วันนี้ครูพิโชคก็นำหมวดผัสสะนะคะ ก็คือการกระทบสัมผัส ความถูกต้องที่อาศัยอะไรคะ อาศัยตา อาศัยหู อาศัยจมูก อาศัยลิ้น อาศัยกาย อาศัยใจ ค่ะ เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเนี่ย เราบังคับไม่ให้ตามันเห็น รูปเนี่ยได้ไหมคะ ไม่ได้ ห้ามหูไม่ให้ได้ยินเสียงห้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะต้อง ที่จะต้องรับนะคะ แต่พระพุทธเจ้าก็บอกวิธีแล้วนะคะ ที่ทางที่เราจะต้องไม่มีภพมีชาติอีกเนี่ย ก็คือให้เป็นผู้ที่มีสติ อยู่ที่กาย มีสัมปชัญญะ แล้วก็ใช้ธรรมวิจยะนะคะ อบรมสอนจิตตนเอง ให้มีความเห็นที่ถูกต้อง เพราะว่า เรามีความเห็นผิด จึงได้มีรูปขันธ์มีร่างกายเนี้ย ขึ้นมา แต่ตอนนี้เราเกิดมาเราโชคดี ที่เราได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยยังคงอยู่ เราก็จะมีหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยออกจากทุกข์นี้ได้ เราก็ต้องน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ มาประพฤติปฏิบัติ ด้วยการน้อมนึกนะคะ มีสตินึกมาที่กาย แล้วก็ใช้ ธรรมวิทยาอบรมสอนจิตตนเอง คือต้องเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านะคะ ที่พระองค์ตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ไม่ใช่เรา ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ ก็ทำอยู่แบบนี้ เราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆนะคะ อบรมสอนจิตตนเองทุกครั้งที่มีสตินึกมาที่กาย มีความรู้สึกตัวอยู่เป็นปัจจุบันขณะนั้นแหละค่ะ เราก็จะสิ้นจากความทุกข์ได้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขยันทำทุกๆวันเลยนะคะ ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะเห็นอะไรได้ยินอะไรก็สอนตนเอง วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ครูวิเจ้าก็ได้นำธรรมะ จาก พระไตรปิฎกนะคะซึ่งท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมานะคะทำเป็นหลักสูตรแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะเป็นหลักสูตรของนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธิปีสองที่ครูช่อนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ ท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าก็สามารถ บูชาธรรมได้นะคะแล้วก็วิทยุเสียงธรรมค่ะนำไปฟังแล้วก็ปฏิบัติตามได้ค่ะที่บ้าน ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ค่ะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุข ให้พ้นจากทุกข์ ได้เข้าถึง นิพพานในเร็ววันนี้ตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้วค่ะ สาธุค่ะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นกด
เสร็จสิ้น